กรรมทั้งหลาย กรรม เอ่อ กสิกรรม เป็นเหตุนำประโยชน์เกื้อ
อืมสัมมาประโยชน์ที่ตังไม่แปล
ที่บุคคลประกอบโดยชอบ เป็นเหตุนำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลในโลกทั้งสอง ในข้อนั้นมีเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ ในอดีตกาลในกรุงพาราณสี เศรษฐีคนหนึ่งไปสู่พระราชสำนัก พบปุโรหิต จึงถามนักขัตฤกษ์ฟังว่า โดยล่วงไปสิบเอ่อสาม สามปี แต่ปีนี้จะมีภัยคือความหิวในเอทั่วชมพูทวีป ดังนี้แล้วจึงให้ทำกสิกรรมมาก เอ่อให้กระทำ
ให้สร้าง
ให้สร้างเอ่อช้างหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบช้าง
หลังหลัง
หลังเอ่อในอรรถกถาเสลสูตรท่านกล่าวความว่าเอ่ออิหยังวะ
สิบสามร้อยทั้งกึ่ง
สิบสามร้อยทั้งกึ่งชื่อกึ่งชื่อ
ชื่อสิบสามทั้งกึ่ง
ชื่อสิบสามทั้งกึ่งคือเอ่อหนึ่งพันสองร้อยและห้าสิบเอ่อเป็นครับผมคิดกันเขา
อืม ใครอะใครให้ใคร
เอ่อเศรษฐีครับ
ก็นั่นแหละ
เศรษฐีบรรจุข้าวเปลือกเต็มช้างเหล่านั้นและโภชนะมีตุ่มเป็นต้นนั่นเอง
โภชนะน่ะมันอาหารนะ มันต้องภาชนะดิ
และภาชนะมีตุ่มเป็นต้นนั่นเอง จึงฝังของที่เหลือจากนั้นไว้ในตุ่มหลุมเอ่อจึงขยี้
จะ ขย้ำขย้ำ
เอ่อจึงขย้ำเอ่อข้าวเปลือกที่เหลือจากนั้นกับดินเหนียวเอ่อฉาบทา
ให้
ให้ฉาบทาฝาเรือน เมื่อเมื่อถึงเวลาภัย
เมื่อเวลาภัยมาถึง เมื่อถึงเวลาภัยนั่นแหละ
เมื่อ เมื่อเวลาภัยมาถึงเอ่อเมื่อเอ่อข้าวเปลือกที่ฝังไว้ในภาชนะมีตุ่มเป็นต้นหมดแล้ว
มีตุ่มตุ่มอย่างเดียวเหรอ
มีตุ่มมีโอ่งเอ้ยแม่มีช้างและตุ่มเป็นต้นหมดแล้วเอ่อจึงกล่าวว่าพ่อทั้งหลายขอพวกท่านจงไปเถิด จงไปเป็นอยู่ตามความปรารถนา พวกมนุษย์ต่างพากันไปตามความปรารถนาแล้ว แต่ที่เรือน เอ่อ ได้มี เอ่อ คนที่ เอ่ย ได้มี ได้มีชนห้าที่เหลือ ที่เหลือคือ เศรษฐี ภรรยา ลูกชาย ลูกสะใภ้ และทาสชื่อว่าปุณณะ เอ่อ ใครวะ เอ่อ ชนเหล่านั้น เมื่อ เมื่อข้าวเปลือกที่ เมื่อข้าวเปลือกในหลุมสิ้นแล้ว จึง เอ่อ จึงกระทำ เอ่อ ฝา เอ้ย
ทำดินเหนียวที่ฝาเรือน
จึงทำ ดินเหนียวที่ฝาเรือนให้เปียก แล้วยังอัตภาพให้เป็นไปด้วย เอ่อ ข้าวเปลือกที่ได้จากหลุมนั้น
จากหลุมอะไร
เอ้ยจาก จากฝาเรือนนั้นครับ แต่ภรรยาเศรษฐีจึงทำ เอ่อ ดินเหนียวที่เหลือใน เอ้ย ดินเหนียวที่เหลือที่ส่วนฝาเรือน
ในที่แห่งเรือนไม่ใช่ที่ส่วน
ในที่แห่งเรือนให้
หรือในที่แห่งฝาผู้ผิด
ในที่แห่งฝาให้เปียก แล้วได้ข้าวเปลือกอันมีครึ่งอาระหกะ จึงโขก จึงโขก
ทุบทุบ ไม่ใช่โขก
ทุบ ทุบได้ทนาน ได้ข้าวสาร เอ่อ ข้าวสารหนึ่งทนาน จึง หยังวะ จึงเก็บไว้ในหม้อ เพราะเอ้ย
ไม่
จึงเก็บ
ใส่ไว้ดิ
จึงใส่ไว้ในหม้อ
ใส่ข้าวเปลือกนั้นไว้ในหม้อเพราะกลัว
จึง เอ่อ จึงใส่ข้าวเปลือกนั้นไว้ในหม้อ
โจรภัย
เพราะกลัวโจร จึง เอ่อ ฝังไว้ในหลุม วันหนึ่งไปพระราชสำ
ใครใคร
เอ้ยเศรษฐีครับ เศรษฐี เมื่อเศรษฐีไปพระราชสำนัก เอ่อ จึงกล่าว เอ้ย
กลับมา
แล้วกลับมากล่าวว่า เอ่อ เอ่อ อย่างว่านางผู้เจริญ
นางผู้เจริญ
ฉันหิว ฉัน
อะไรมีบ้าง
ฉันหิวอะไรมีบ้าง จึงนำ เอ่อ จึงนำข้าวสาร จึงนำข้าวสารมา มาหุงพัด
นั้นดีแปลนั้นด้วยดิ
เอ่อ จึงนำข้าวสารนั้นมาหุงพัด กะทำให้เป็นห้าส่วน เอ่อ น้อมส่วนหนึ่งไปให้เศรษฐี ในขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง เอ่อ ออกจากนิโรธสมาบัติ ตรวจดูด้วยทิพยจักษุ จึงทราบว่าเกิดภัยคือความหิวในเอทั่วชมพูทวีป เอ่อ และในเรือนเศรษฐี พวกเขาจะหุง เอ่อ ข้าวสุกแห่งข้าวสารสำหรับคนห้าคน เอ่ คนคนคนทั้งห้าเหล่านั้น เป็นผู้มีศรัทธาและจะกระทำการสงเคราะห์แก่เรา ดังนี้แล้วจึงมาจากเขาคันธมาศแสดงตนแก่ชนเหล่านั้น ชนเหล่านั้นทุกคนจึงถวายส่วนส่วนภัตของตนของตน แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ตั้งแต่บัดนี้ เอ่อพวกพวกเราไม่พึงเห็นภัยคือความหิวเห็นปานนี้ จึงกระทำความปรารถนาเอ่อที่สมควรที่ตนปรารถนาเอ่อก็ปนาคนห้าคนนั้น เศรษฐีปรารถนาว่าตั้งแต่บัดนี้เอ่อเราพึงเป็นผู้สามารถให้เอ่อธัญพืชแก่
พืชและข้าวเปลือก
ผู้เอพืชและข้าวเปลือกแก่ชนชาวเอแก่ชาวแก่เองวะแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นเอ่อไม่ต้องกระทำการงานด้วยมือของตนเลี้ยงชีวิตเอ่อไม่จาน
เป็นอยู่ไม่ใช่เลี้ยงชีวิต ถ้าเลี้ยงชีวิตนี่คือชีวิตตังกับเปสีนะเลี้ยงชีวิตแต่นี้ชีชีวยังแปลว่าเป็นอยู่
อ๋อ เป็นอยู่
อืม
เอ่อสายทานข้าวสาลีแดงเอ่อตกลงพึงเต็มฉางทุกฉางในขณะที่ให้ชำระ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าชำระ
ให้ดิ
ที่ข้าพเจ้าให้ชำระช้างหนึ่งเอ่อสองพันห้า
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหลัง
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หลังอาบศีรษะเอ่อนั่งใกล้ประตูเอ่ยนั่งบน
นั่งที่ประตูช้างเหล่านั้น
นั่งที่ประตูช้างเหล่านั้นแลดูเบื้องบน
แหงนดู
แงนดูข้างบน
อืม
นั่นเองเอ่อเอ่อเบื้องยันอย่างวะ
อายะเมวะ ผู้นี้เท่านั้น
ผู้นี้เท่านั้นจงเป็นภรรยาผู้นี้เท่านั้นจงเป็นบุตรผู้นี้เท่านั้นจงเป็นหญิงสะใภ้ผู้นี้เท่านั้นจงเป็นทาสในที่ข้าพเจ้าบังเกิดบังเกิดเท่านั้นภรรยาปรารถนาว่าเอ่อแม้ดิฉัน
แม้เมื่อดี
แม้เมื่อดิฉันเอ่อกระทำข้าวสาลีครึ่งอาระหกะไว้ข้างหน้าถวเอ่อถวายภัตเอ่ยให้ให้ภัตแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นเอ่อเอ่อดิฉันไม่ไม่ต้องเอ่ย
ไม่ลุกขึ้นไม่มีไม่มีไม่ต้อง
ดิฉันไม่ลุกขึ้นตราบใดที่ที่ดิฉันคด
ที่ข้าพเจ้าถือเอา
ที่ข้าพเจ้าถือเอาถือเอาแล้วเอ่อจงเต็มตราบนั้นเท่านั้น เอ่อ ชนเหล่านี้เท่านั้น จงเป็น สามีบุตรหญิงสะใภ้และทาสของ ข้าพเจ้า บุตรเอ่อบุตรบุตรปรารถนาว่า เอ่อ เอ่อแม้เมื่อข้าพเจ้า ถือเอาถุงทรัพย์พันหนึ่ง ให้ ทรัพย์แก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ถุงทรัพย์จงเต็ม จงจงเต็มเลย
จงเต็มอยู่
จงเต็มอยู่ เอ่อชนเหล่านี้เท่านั้นจงเป็น มารดาบิดาภรรยาและทาสของข้าพเจ้า หญิงสะใภ้ปรารถนาว่าเอ่อ แม้เอ่อแม้ แม้วะ แม้ดิฉัน
แม้เมื่อที่
แม้เมื่อดิฉัน เอ่อกระทำ ห่อ
ตะกร้าข้าวเปลือก
ตะกร้าข้าวเปลือก อันหนึ่ง
ไว้เบื้องหน้า
เอ่อไว้เบื้องหน้าแล้วให้ พืชและข้าวเปลือกแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น เอ่อ ความที่เอ่อข้าวเอ่อข้าวช้างเฮ้ย
อะไรเมื่อกี้เขาให้อะไรอ่ะ
อ๋อให้อย่างนี้ครับอ่าเป็นครับให้ข้าวเปลือก
ความที่พืชและข้าวเปลือก
ความที่พืชและข้าวเปลือกสิ้นอย่าได้ปรากฏ ชนเหล่านี้ชนเหล่านี้เท่านั้นจงเป็นมารดา บิดาสามีและทาสของข้าพเจ้า ถ้าปรารถนาว่า แม้ข้าแม้เมื่อข้าพเจ้าเอ้ยไม่ใช่ไหม
ถูกแล้ว
แม้เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพเจ้ากสันตัสสาไถอยู่
กะ เมื่อเมื่อเมื่อข้าพเจ้าไถอยู่ ส่วนเอ้ยไม่ใช่รอยเจ็ดประมาณเท่าร่อง
รอยไถเจ็ดรอย
เท่า รอยเท้าเจ็ดรอยประมาณ
ประมาณเท่ารางไม้
ประมาณเท่ารางไม้คือ เอ่อสามเอ่อ ข้างนี้สามรอยข้างโน้นสามรอยตรงกลางหนึ่งรอย จงไป เอ่อชนเหล่านี้เท่านั้นจงเป็นสามี
จะเป็นสามีอะไรทาสอะ
เอ้ยจงเป็นเจ้านายจงเป็นเจ้านายครับ
เจ้านาย
จงเป็นเจ้านาย
สามีมีตั้งสี่คนเลยเหรอ
จงเป็นเจ้านายของข้าพเจ้า เอ่อ ส่วน
ก็
ก็ เขา ปรารถนา ไม่ไม่เขาไม่เขาสามารถปรารถนาตำแหน่งเสนาบดี
อาจอาจ
แล้วได้ในวันนั้นแม้ก็จริง แต่แต่แต่ถึงอย่างนั้น เขาปรารถนาอย่างนี้เพราะรักในเจ้านายทุก ทั้งหลาย
อืม
เอ่อพระเอ่ยไม่ใช่ครับ ในในในที่สุดคำ
อืม
ของชนแม้ทั้งหมด พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเป็นอย่างนี้เถิด แล้วทำอนุ
อย่างนั้นจงเป็นอย่างนั้น
จงเอ่อจงเป็นอย่างนั้นเถิดแล้ว จึงทำอนุโมทนาด้วยคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงอธิษฐานว่า ชนเหล่านี้จงเห็นข้าพเจ้า
จงเห็นเรา
จงเห็นเราแล้วไปแบ่งภัตนั้นให้เพียงพอแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยคนด้วยอานุภาพของตน ชนทั้งชนชนเอชนเหล่านั้น ชนแม้เหล่านั้น
ได้ยืนแลดูอยู่
ได้ยืนแลดูอยู่
ได้ได้ยืนแลดูท่านอยู่
ท่าน ได้ยืนแลดูท่านอยู่ เอ่อต่อมาภรรยาของเศรษฐี เอ่อ จึงล้าง
คิดคิดว่ามันมี
คิดว่าภัตหมดแล้ว
อืม
จึงล้างหม้อหุงข้าว เอ่อปิดแล้วเก็บไว้ ฝ่ายเศรษฐีเอียงวะ
ชิคฉายะปิริโต
เอ่อถูกถูกถูกความหิวครอบงำบีบคั้นบีบคั้น จึงนอนหลับตื่นขึ้น กล่าวว่านางผู้เจริญ เราหิวเหลือเกิน เอ่อ เอียงวะอันนี้ข้าวตังในหม้อข้าวมีมีมีหนอแล มีหรือหนอแล นางจึงลุกขึ้นไปเปิดหม้อหุงข้าว ในขณะนั้นนั่นเองหม้อหุงหม้อหุงข้าวอาจารย์
หม้อข้าว
ในขณะนั้นเองหม้อข้าวเต็มไปด้วยภัตอันมีสีเหมือนดอกมะตูม นางเห็นสิ่งนั้นแล้วจึงกะ
ดอกมะลิตูม สุมาณะดอกมะลิมกุลาแปลว่าตูม
ดอกมะลิ ดอกมะลิตูม
อืม
นางเห็นสิ่งนั้นแล้วจึงกล่าวว่า สามี เอ่อท่านจงลุกขึ้น
บริโภคเถิด
บริโภคเถิด จึงดังนี้แล้วจึงให้ภัตแก่ แก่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 ใครอาจารย์
มันว่าไงปิตาปุตตาน่ะ
แก่แก่พ่อ
แก่บิดาและบุตรทั้งสอง
แก่ แก่แก่บิดาและบุตรทั้งสอง เมื่อเขาทั้งสอง บริโภคแล้วจึงลุกขึ้นแล้ว จึงบริโภคกับหญิงสะใภ้ได้ให้ภัตแก่นายปุณณะเอ่อที่ที่เขาคดแล้วคดแล้วย่อมไม่สิ้นเอ่อที่ที่เขาคดด้วยทัพพีคราวเดียวเท่านั้นย่อมปรากฏ วันนั้นนั่นเองเอ่อฉางเป็นต้นเอ่อเต็มไปด้วยนิยาม
เต็มแล้ว
เต็มแล้วด้วยทำนองที่เต็มแล้วในกาลก่อน
โดยโดยโดยทำนองที่เคยเต็มแล้วในกาลก่อนนั่นเอง
เต็มแล้วโดยทำนองที่เคยเต็มแล้วที่เต็มแล้วในกาลก่อนนั่นเอง แต่นั้น เศรษฐีได้ให้พืชและข้าวเปลือกแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ท่าน ท่านเศรษฐีจุติจากอัตภาพมนุษย์แล้วบังเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ เอ่อ เกิดเป็นเมน เมนทกะเศรษฐีในภัททิยนครบัดนี้ เอ่อ ส่วนภรรยาของ
ส่วนไม่ได้ ปีแปลว่าส่วนไม่ได้
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายครับฝ่ายครับ
แปลได้แค่ว่า ไฟล์
ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีนั้นบังเกิดในตระกูลมีโภคสมบัติมาก เอ่อ เป็นไงครับพี่ครับ ลายลายครับลาย ลายดอกปทุม
อืม
แลดอกปทุม เอ่อ เกิดที่ฝ่า ฝ่ามือและฝ่าเท้าข้างซ้ายของนาง เอ่อ ลายดอกจันเกิดที่ลายมือและลายเท้าข้างนอกนี้ ด้วยเหตุนั้นนางจึงได้ชื่อว่าจันทปทุม นางเจริญวัยแล้วจึงไปเรือนของเมณฑกะ เพื่อนนี่ ฝ่าย ฝ่ายบุตรหญิงสะใภ้และทาส ได้เป็นบุตรหญิงสะใภ้และทาสของคนเหล่านั้นนั่นเอง บรรดาคนทั้งห้านั้น บุตรชื่อว่าธนัญชัย เป็นบิดาของนางวิสาขา หญิงสะใภ้ชื่อว่าสุมนเทวี เป็นมารดาของนางวิสาขา เอ่อ ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ย่อมพิจารณาบุญของตน บุญนั้นทั้งหมดย่อมสำเร็จตามที่ปรารถนานั่นเอง เรื่องเมณฑกะเศรษฐีมา มาใน อรรถกถาแห่งคาถาว่า สุทัสสัง วัชชมัญเยสัง ในมะละวรรคแห่งธรรมบท เอ่อ เอ่อ วิญญาณกสิกรรม
อืม
ที่เขาประกอบโดยชอบ เอ่อ ย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลในโลกทั้งสอง แก่เขาเหล่านี้ด้วยประการฉะนี้ เอ่อ ใน ในการงานอื่นจาก เอ้ย ในการงานอื่นจาก
ในการงานนอกจากกสิกรรมนั้น
ในการงานนอกจากกสิกรรมนั้นก็มีในนี้ เอ่อ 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 ก็ ก็การงานเหล่านั้นชื่อว่าเป็นมงคล เพราะนำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลในโลกทั้งสอง ส่วนในอรรถกถา พระอรรถกถาจารย์กล่าวคำเพียงเท่านี้นั่นเองว่า เอ่อ การงาน การงานเหล่านั้นที่บุคคลประกอบอย่างนี้เพราะความที่ตนบุตรและภรรยาหรือกรรมกรทั้งหลายเป็นผู้ฉลาด เอ่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นมงคล เพราะเป็นเหตุแห่งการได้ความเจริญด้วยทรัพย์และข้าวเปลือกในปัจจุบันเท่านั้น เอ่อ เอ่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ในปัจจุบันเท่านั้น
ในที่จะทำ
ในปัจจุบันนั่นเอง
ในปัจจุบันนั่นเอง เอ่อ ก็ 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 ความที่การงานเหล่านั้นเป็นเหตุได้ความ เอ่อ ประโยชน์เกื้อกูลในปรโลก มีอยู่เหมือนกัน เอ่อ การสงเคราะห์บุตรและทาระ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสมงคลสี่ประการ คือ การสงเคราะห์บิดามารดา การสงเคราะห์บุตร
ไม่ใช่การสงเคราะห์บิดามารดาการบำรุง
การบำรุง เอ้ยการบำรุงครับบำรุงครับ การ การบำรุงบิดามารดา
มารดาบิดา
การบำรุงบิดามารดาบิดา
อืม
การ การบำรุงมารดาบิดาหนึ่ง การบำรุงบุตรหนึ่ง
จะไม่การบำรุงอะไรสงเคราะห์
เอ้ยการสงเคราะห์ครับการสงเคราะห์ครับ การ การสงเคราะห์บุตรหนึ่ง การสงเคราะห์ทาระหนึ่ง การงานไม่อากูลหนึ่ง ด้วยพระคาถา แม้นี้ อย่างนี้
ด้วยประการฉะนี้
ด้วยประการฉะนี้ แม้คำเป็นพระคาถานี้เป็นปัทยาวัตแล พรรณนาความแห่งพระ แห่งพระคาถาหรือคาถา
แห่งพระคาถา
แห่งพระคาถาที่สี่จบ เอายังครับ
เหลือตั้งห้าแผ่นเลยจ้ะ อ้าว นี่นี่ไงนี่